2504
รุ่นนี้ผมสนใจเตะตามากครับ
รุ่นไหนฮะ
เนี่ยฮะ สี่องค์เนี่ยยังไงครับพี่เล่าให้ฟังหน่อย พี่มอส
พระสมเด็จปรกโพ9ใบนะครับปี 2513 ครับ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเนื้อผงครับเนื้อผง
พระเนื้อผง
เนื้อผงนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นยันแก้วสารพัดนะครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องยันให้ฟังนะ
ได้ครับ
ยันอันเนี้ยนะท่านเคยพูดกับผมว่า
ครับ
ท่านจารยันเนี่ย มือท่านนะไปเองไม่ใช่ได้เขียนด้วยใจ จึงมาเป็นยันนี้
ฮะ
ยันนี้มันเป็นของเรานะมันไม่ใช่ของคนอื่น
ฮะ ฮะ
ถ้าเราไปเรียนเอาไปเอายันของคนอื่นมันก็เป็นของเขามันก็ไม่ใช่ของเรา
ครับ ฮะ
ใช่ไหมนี่เป็นยันของเราโดยตรง ปกโพนี่นะครับสามารถเปลี่ยนสีได้ครับพอเราดวงดีหรืออะไรดีจะร่ำรวยเนี่ยมันจะออกสีทองเลยครับมันมีอยู่องค์หนึ่งอะผมบอกโอ้ยหลวงพ่อนี่มันจะเป็นสีทองนะนั่นแหละมันจะรวยใหญ่แล้วพูดไปแล้วก็เดี๋ยวหาว่าคุยเนี่ย
ใช้
ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นคืออะไร
โอ้ผมก็แบบทำการค้าไงเลยครับทำการค้าแล้วแบบล้มละลายเจ๊งพูดง่ายๆว่าเจ๊งไปนะทั้งลัง
ครับ ครับแล้วไง ครับ
พูดละไล่อ้อยก็ทำมาใช่ไหมสมัยก่อนนะผมมาหาหลวงพ่อนี่ก็ได้หลวงพ่อนี่ถ้าผมไม่ได้หลวงพ่อผมตายแล้ว
ครับ
ในส่วนของมีดเนี่ยเราจะแบ่งด้วยกันเป็น3ยุคนะครับ
ครับ ครับ
ในมีด